โรคทุกโรคเนี่ยเราสามารถชะลอให้เขาไม่โผล่ได้
ด้วยวิธีไหนฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยวิธีไหนก็คือเหมือนกับที่ชอบพูดว่าเราทำตัวเรายังไงเนี่ยเราก็ได้อย่างนั้น
จริงไหมฮะ
จริง โดยเฉพาะการตามใจปาก คือคนไทยเราเนี่ยกินอาหารมากเกินไป เราเลี้ยงดูตัวเราเองมากเกินไป สิ่งที่ควรจะกินก็ไม่กิน ผักผลไม้กากใยก็ไม่กิน แล้วก็ไปกินขาหมูเอ่อความจริงมันก็อร่อยเหมือนกันเอ่อ
อ๋อ อ๋อ
โอ้โหคะอย่าพลาดคุณหมออย่าพลาดนะคะ
นั่นแหละ
ยังดูพลาดด้วย
เอ่อไม่ไม่ไม่คือหลักของเราเนี่ยประจำใจคือสิ่งที่เราทำทุกชนิดเนี่ยทำแล้วนี่ต้องมีความสุข ถ้าหากว่าเราคิดว่าอายุปูนนี้นะฉันจะทำอย่างนี้ไม่ได้เลย
ที่คิดด้วย
แต่ว่าพอล้มเจ็บไปแล้วเนี่ยถามว่าใครต้องดู ใครต้องมาดูแล
อืม
ต้องคิดเสมอว่าเราเนี่ยต้องไม่เป็นภาระให้คนอื่น
อืม
และทุกอย่างเนี่ยก็คือเราต้องไม่เครียด เพราะฉะนั้นความเครียดเนี่ยหัวใจวายเสร็จเรียบร้อยเนี่ยลงไปสลบกับพื้น มีหมอหวังดีไปปั๊มขึ้นมา
ค่ะ
พอปั๊มขึ้นมาปั๊มไม่ทันเป็นผัก
โอ้
เป็นเจ้าชายเจ้าหญิงนิทราก็
ก็เป็นภาระแหละ
คนอื่นก็ลำบากอีกด้วย
เป็นอะไรอย่างนี้เป็นต้น
สุดท้ายคือ
คนอื่นแล้ว
คุณหมอบอกว่าก่อนที่จะเกิดอะไรก็ตามการป้องกันนี่เป็นเหมือนหัวใจหลักของ
ใช่
นะหมอกำลัง
การดูแล
ใช่
จะบอกว่าเราจะต้องป้องกันตั้งแต่เริ่มเลย
ใช่ เพราะฉะนั้นณขณะนี้เนี่ยก็เรามีอาหารช่วยชีวิตเอ่ออาหารช่วยชีวิต
อะไรนะ
อาหารช่วยชีวิตนี่ง่ายมากเลย อาหารผักผลไม้กากใย
อ่าเราพูด
อ่า
นะฮะพูดง่ายๆว่ายิ่งกินผักผลไม้กากใยเยอะเท่าไหร่
อยู่
ค่ะ
นะยิ่งช่วยชีวิตเท่านั้น ส้มตำนี่คือของดีเยี่ยมเลยของประเทศไทย
ใช่ ใช่อืม
ชอบมาก
ทีนี้ น้ำนะขอร้องนะน้ำส้มคั้นน่ะเอามากินน้ำส้มเฉยๆทิ้งกากไปกากนั่นคือกากช่วยชีวิต ขณะนี้เรารู้ลึกซึ้งลงไปถึงว่ากากใยพวกนี้เนี่ยมันจะไปเปลี่ยนหน้าตาของแบคทีเรีย หรือจุลินทรีย์ลำไส้ให้เป็นชนิดดี จะไม่สร้างสารพิษมิหนำซ้ำนะขณะนี้ทั่วโลกกำลังสนใจว่ามันสร้างสารดีชื่ออะไร
อืม
ที่ช่วยหัวใจช่วยเส้นเลือดช่วยสมองช่วยทุกอย่างนะเพราะฉะนั้นตื่นเช้ามาเนี่ย ที่บ้านเนี่ย ภรรยาผมดีมากเลยนะมีผักผลไม้อะไรนะจับโยนไอ้เครื่องไอ้ปั่น
อ๋อกากใยแยก
โอ
นะ
กาก้ใย
ไม่แยก
ไม่แย่
อ๋ออ๋อเอาใหม่ค่ะไม่ไม่แยกค่ะ
แบบปั่นปั่นแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้
ค่ะ
นะตอนเช้าขึ้นมาเนี่ยทำงานไม่ทันก็
ดื่มซะเลย
ดื่มไปหนึ่งแล้วก็กลางคืนก็หนึ่งไม่ก็อยู่ในนั้นอ่ะกากก็อยู่ในนั้น
แล้วกากไปไหนอ่ะ อ๋อใส่ลงไปด้วยอ๋อ
ใส่ลงไปด้วย ออพอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทานผักสลัดอะไรต่างๆมีแกงจืดมีผัดผัก
อ๋อ อ๋อ
ทุเรียนก็ทานได้
โอ้ชอบเลย
นะแต่ว่าทุเรียนเนี่ยถ้าทานทุเรียนเนี่ยต้องไม่ใช่ทานพายุบุแคมทานพอชื่นใจ
ค่ะ
นะแล้วถ้าจะทานทุเรียนหรือทานข้าวเหนียวมะม่วงนั้นให้งดข้าวมื้อนั้น
ชิ้นเดียว
โอ้ยเศร้า
โอ้โหจริงจร
ไม่ เราเราเรา
อ่ะ
ิง
กินเป็นของหวานถูกไหมฮะ
ค่ะ
นี่คือของคาว
จริงจริง
มันเศร้า
<laughs> ข้าวเหนียวเนี่ยแค่นี้นะไปบานในท้องใช่ไหมมากกว่าที่เรากินข้าวอีก
ใช่ใช่แล้วยังมีกะทิอีกล่ะ
ใช่แล้วก็ในนั้นนี่มีเกลืออีกซึ่งเกลือเราก็ไม่ชอบ
ถูก เกลือเนี่ยนะกินแล้วตื่นมาหน้าบาน
ก็ไม่ก็ไม่เหี่ยวอ่ะ
โอ้เจ้าช่วย
จริงๆแถมให้เลยวันไหนทานเค็มเนี่ยตาเติมมันจะบวมหมด
คุณ
ใช่
อยู่ต้องไม่ทานเพราะพี่ทำอย่างที่คุณหมอว่าอยู่ต้องเลิกให้หมด
มายุราคะ
นะทีนี้ เลิกเลิกเดี๋ยวไม่มีความสุขทานสักชิ้นเล็ก
ใช่หนูฟังมาแค่ครึ่งเดียวหนูก็ไม่มีความสุขแล้วค่ะ
ๆไม่ไม่เดี๋ยวมีความสุขได้แต่ว่า
หนูก็แบบว่าทำไมชีวิตต้อง
เพราะว่าเพราะว่ากำลังศึกษาเรื่องนี้อยู่ค่ะหมอแล้วมันแล้วแล้วถ้าถ้าทำนี้ได้
เออ
คะ
แล้วน้ำหนักมันลงจริงๆ
ใช่ใช่
พี่ทำอยู่น้ำหนักลงอ่ะ
ใช่
หลาย ๆ อย่างที่คุณหมอพูดมาเหมือนเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันมีประโยชน์แล้วไอ้อาหารที่แบบมันเป็นความเชื่อของของคน
เช่น
ดื่มกาแฟก็ไม่ดี
อ๋อ
อืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเรื่องอื่นเอากาแฟก่อน
อ่ะยังยังอีกเหรอ
กาแฟเนี่ยนะพวกเรานะ
มันมันดีใช่ไหมคะ
ดี
อ่ะ
คน
น่ะ
กาแฟ
ที่ทานเยอะค่ะ
กาแฟ
นี่ไงชอบใช่
กาแฟเนี่ยเดี๋ยวบอก
จ้าจ้าจ้า
อ่ะเล่าเล่าเรื่องกาแฟเล่าเรื่องกาแฟ
บอกผู้ชมในห้องส่งและ ทั้งทั่วประเทศกาแฟเป็นของดีกาแฟอะไรก็ได้ถ้ากาแฟมีคาเฟอีนเนี่ยช่วยหัวจดเท้า
ช่วยอะไรฮะ
กาแฟมีคาเฟอีนช่วยสมอง ช่วยชะลออัลไซเมอร์นะทีนี้กาแฟพวกนี้เนี่ยในการศึกษาเนี่ยเขาบอกว่าจะใส่นมก็ได้ใส่น้ำตาลก็ได้นะแต่ทีนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยมันจะไปฆ่าฤทธิ์ความดีของกาแฟเอ่อเราพบว่านะในอัลไซเมอร์เนี่ยถ้ากินหวานและมัน
ช่วยช่วยยังไงคะสมอง
นะจะทำให้การขับของเสียทิ้งจากสมองเนี่ยเอาไปทิ้งขยะ
อ๋อหวานและมัน
น้อยลง หวานและมันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรากินกาแฟใช่ไหมถ้าเรากินกาแฟเนี่ยนะ
มันอย่าเพราะฉะนั้นอย่าหวานน้ำมัน
กาแฟดำ
กาแฟดำ
อืม
ง่ายๆดีอ่ะแล้วมันก็เดี๋ยวนี้ก็กินกาแฟดำตลอดกินได้เยอะเท่าที่ต้องการกาแฟมันช่วยชีวิตอยู่แล้วอย่างที่เรียนทราบอัลไซเมอร์เนี่ยมันเพาะบ่มมาเป็นสิบสิบปี
อืม
งั้นเราก็ต้องเริ่มตอนที่เราเนี่ย
เราก็เริ่มตอนนี้
อ่
ระวังเนี่ย
ข่าวดีข่าวดี
า
ครับดีคือ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมีรายงานว่าถ้าเริ่มต้นชีวิตใหม่เนี่ยตอนอายุห้าสิบอัพห้าสิบขึ้นไปเนี่ย ก็สามารถลดความเสี่ยงอัลไซเมอร์ได้
โอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ยใคร
ห้าสิบขึ้นไป
พวกพวกเราในห้องส่งเนี่ยแหมใกล้ๆพวกเรา
ห้าสิบขึ้น
พี่ตั๊กยังไม่ถึง
ใกล้ๆผมเลย
ไป
พี่ตั๊กยังไม่
เออประมาณ
ปีหน้าก็เจ็ด
ถึง
สามสิบกว่าทั้งนั้น <laughs> คือ
สิบแล้ว อ๋อยังทันทันทัน
อย่างทานนะถ้าเริ่มต้นชีวิตใหม่นะเดี๋ยวนี้เนี่ยสามารถชะลออัลไซเมอร์ได้เกือบ
โอ้นี่สาว
ค่ะ
แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
สาว
โอ
สาวสาวเพ้ราะว่าแล้วทาน
นะ
ที่อย่างคนท้องล่ะคะคนท้อง
วันละสอง
อ๋อคนท้องไม่ได้คนท้องเนี่ยตั้งแต่
ดื่มไม่ได้ ดีแคฟก็ไม่ได้ใช่ไหม
ตั้งแต่ไข่กับอสุจิปฏิสนธิกันเนี่ยกาแฟไม่ดีแล้วก็กาแฟเนี่ยที่เขาชอบโฆษณาว่ากาแฟเนี่ยทำให้กระดูกพรุนไม่จริง
อืม
นะแถมอีกนิดนึงนะข่าวล่าสุดในประเทศไทยไม่ค่อยพูดกันเลยคนที่หมดประจำเดือนเรียบร้อยแล้วกินแคลเซียม
ทำไมหมอต้องหันมามองทางนี้
ตอนช่วงนี้หนูไม่มีประจำเดือนหนูฟัง
ไม่เคยยอมรับ นี่นี่นี่
ไม่ยังยัง
เพื่อน
กำลังคุยนี่นี่นี่กำลังคุยนี่ข่าวดีคนที่หมดประจำ
ไม่
ทางโน้นก็หันได้
อันนี้อันนี้ไม่มีประจำเดือนอยู่
ไม่มีประจำเดือนอยู่ช่วยช่วย
ไม่ก็เลยบอกว่า ใครที่หมดประจำเดือนแล้วคือผู้หญิงใช่ไหมฮะ การกินแคลเซียมและวิตามินดีนั้นไม่ช่วยป้องกันกระดูกพรุนกระดูก
อ้าวเขาก็โอ้ทั้งบ้านทั้งเมืองเขากินกันซะ
หัก ไม่นะเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เนี่ยใคร
อันนี้ข่าวใหม่ข่าวใหม่
อ๋อ
ไม่ใหม่นะมันออกมาหกเดือนแล้ว
แต่ไม่มีใครพูดเรื่องนี้เนี่ยคนไทยเป็นอย่างนี้ต้องพูด
เอ่อเอ่อเพราะว่าเพราะว่ามันขายได้ นะฮะแคลเซียมวิตามินดีเนี่ยอันนี้ยืนยันอันนี้นั่งยันนอนยันเลยนะ เออทั่วโลกเนี่ยสั่นสะเทือนหมดเลย
ค่ะ
อืม
ว่าแคลเซียมกับวิตามินดีเนี่ยไม่จำเป็นต้องกินเพราะไม่ช่วยกระดูกหักกระดูกพรุนกระดูกยุบ และความหนาแน่นของกระดูกก็ไม่ได้มากขึ้นอีกตัวหนึ่งช็อกโกแลต
อ่าใช่
ช็อกโกแลตเนี่ยสุดยอดขนาดช็อกโกแลตที่มีหวานมันเนี่ยช่วยป้องกันอัมพฤกษ์ได้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
โอ
นะข้นาดหวานมันนะแต่ทีนี้ถ้าเราอยากได้ว่าให้มันไปกันอัลไซเมอร์ชะลออัลไซเมอร์ได้เนี่ยเราก็แบบไม่หวานมัน
dark
นะ dark ทีนี้คำว่า
dark
dark เนี่ยนะก็คือต้องมีโกโก้มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อ๋อก็ต้องดู
พวกนี้แพง
นะฮะ
อีกอืม
นะคะ
ไม่แพง
ก็ต้องดูอ่าฮะ
แต่เราซื้อแบบไทย เราซื้อตอนนี้มันลดราคา
ซื้อตอนรถเลยเอ๊ะหมอขี้เหนียวเหมือนกันนะ
ไม่ใช่ขี้เหนียวเรา
ไม่รู้จักใช้สตางค์
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
เขาเรียกว่ารู้จักใช้
เราเรียกว่าเรา
อยากกินต้องรอเป็นอาทิตย์นะต้องไป
สตางค์โอ้
ไม่
เล็งว่าเมื่อไหร่เขาจะเสีย
ย
ไม่
อ่ะแล้วอย่างนี้ซื้อมาเสร็จปุ๊บทานวันละกี่บาร์ล่ะ
ไม่ทัน เออก็กินทีละช่องทีละ
ช่อง
อ๋อเธอ
ช่องไป
ค่ะ
ชอบ
กินทุกวัน
วันละช่องวันละช่อง
วันละวันละช่อง
นิดนิดหน่อยหน่อย
นะ
เวลาอร่อยก็ฟาดสักสิบช่อง
ก็ประมาณ
นั่นดิ
เอ อ
เออ
สิบอัน
บาง
มัน
เลย
คนเนี่ย
มัน
แต่
อร่อย
มัน
ดาร์ก
มัน
มันไม่มันไม่อร่อยอย่างที่
ช็อกโกแลตมันขมนะ
ไอ้ dark chocolate เนี่ยแต่แต่พี่กินก้อนเดียวตอนกลางคืน
มาก
เออแต่มันแต่มันขมอร่อยนะ
โอ้ขมขม
ชอบมากเลยอ่ะ
คือเพราะฉะนั้นเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนไอ้ไอ้ช็อกโกแลตแบบไอ้เละๆอ่ะยิ่งช็อกโกแลตขาวช็อกโกแลตเละๆมากๆพวกนี้เนี่ยไม่ดีไม่ดี
อร่อยขมอร่อย ไม่ชอบขาว ขาวมันจะหวาน
โอ้ยหนูนะชอบกินที่สุดเลย
ไม่ดี แต่ทีนี้ถั่วของสำคัญนะเอาถั่วกันที่ไม่มีไม่มีอบเนยคั่วเกลือเป็นของดีถั่วที่มีเปลือกไอ้อัลมอนด์
ค่ะ
chestnut วอลนัทมะม่วงหิมพานต์เนี่ยอะไรพวกนี้
เป็นไงฮะ
นะกินไม่อั้นแล้วมีรายงานออกมาเนี่ยไม่ถึงปีเนี่ยว่ากินไปแล้วช่วยชีวิตเช่นกัน
ไม่อ่านโอเค
นะแต่ว่าถั่วลิสงเนี่ยอาจจะไม่ช่วยเท่าไหร่อ่านะพริกหยวก
อ๋อ อ่าค่ะ พริกหยวก
พริกหยวก
พริกที่หน้าตาเดี๋ยวนี้เป็นพริกหวาน
พริกหยวก อ่าพริกพริก
พริกหวาน
อันนั้นดีใช่ไหมฮะ
หวานพริกหวานอันนั้นดีคือคือพริกขี้หนูกับพริกหวานเนี่ยดี
อืม
รายงานอันนี้ออกมาปีที่แล้วนี่เอง เพราะว่าไอ้พริกหยวกพริกหวานเนี่ยสามารถเลาะสารพิษของพาร์กินสันทิ้ง
โอ้ยต้องกินเยอะขนาดไหน
อ๋อ ถั่ว
เอ่อกินอาทิตย์ละสองถึงสี่มื้อ
เราก็ชอบ กินยังไงคะไปอบไป
พอ ไม่ไม่ไม่กิน
ไป
ไป
เป็นสลัดไปผัดเปรี้ยว
ผัดไง
สลัด
หวานก็ได้
ผัดสิผัดอร่อย
อู้ไม่ชอบเลย
ผัดกับน้ำมันหอย
ผัดเปรี้ยวหวานก็ได้
อู้
แอลกอฮอล์เป็นไงฮะหมอ
เอ่อแอลกอฮอล์เนี่ย
แอลกอฮอล์ก็ไม่ดีสิ
เออนั่นแหละเรากำลังมองว่าไม่ด
เธอไม่ดื่มเธอไม่รู้หรอีกเธอเคยอ่านหรือเปล่าแอลกอฮอล์ไม่ได้มีโทษอย่างเดียว
โอ้เถียงใหญ่เลย
คือกินบ้างใจเย็นใจเย็น
ดิฉันน่ะเคยดื่มมาใช้คำว่าเคยดื่มฉันพอจะทราบว่ามันต้องมีข้อดี
มัน
เอ
มันมีประโยชน์ไหม่
แน่นอน
อ
คะหมอแอลกอฮอล์
อืม
มีคือคือเวลาที่ที่เราบอกห้ามบอกว่าเราส่งเสริมกินเหล้า
เนี่ยคุณหมอคุณหมอบอกว่าดีนี่ฟังก่อน
อ่าเราไม่ส่งเสริมนะอันนี้เราฟังไว้ในแง่ประโยชน์นะคะเราไม่ได้ส่งเสริมให้ดื่ม่สุรานะคะ
เอ อ ใช่คือคือของทุกชนิดเนี่ยมันก็มีดีและไม่ดีปนกันแต่เราต้องรู้ขีดจำกัดถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเรารู้มาสิบปีแล้วแอลกอฮอล์เนี่ยหมายความว่าเขาให้กิน moderate คำว่า moderate คือกินปานกลาง นะคราวนี้กินปานกลางเนี่ยก็เริ่มเริ่มมีคนศึกษาว่า เบียร์ได้ไหม
เออ
วิสกี้ไวน์วอดก้าเตกีล่า
บรันดี
กี่ช็อต
อืม
อุ้ยมีแก้วด้วย
เตรียมมาคุณหมอพกมา
เออ
หมอมีแก้วด้วย
เอง
ไม่ใช่อันนี้กำลังจะยกตัวอย่างให้ดูใช่ไหมมันมีสูตรนะเขาเรียกเป็น one go จี โอ โก นะ one go เนี่ยก็คือหนึ่งหน่วยของแอลกอฮอล์ที่เรากิน ถ้าพูดชัดเจนหน่อยก็คือต้องมี ยี่สิบสอง กรัมของเอทานอล
อืม
ทีนี้ ยี่สิบสอง กรัมหนูนั่งคิดก็คือเบียร์เนี่ยนะถ้าหนึ่งเรากินได้ หนึ่งถึงสอง โก
ค่ะ
ใช่ไหมเขาเรียกว่า moderate ใช่ไหมหนึ่งโกเนี่ยเท่ากับเบียร์ห้าร้อยซีซี
แค่ไหนแค่ไหน
ถ้ากินสองขวดนี่มันเกิน
อุ้ย
ถ้ากินสอง สองขวดเกิน
อ่า
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทีนี้เนี่ยเราต้องซื่อสัตย์กับตัวเองคือผู้ชายสองหญิงหนึ่ง
อืม
ผู้ชายสองนี่คือผู้ชายสองแก้ว
อ
อืม
ผู้หญิงหนึ่งแก้ว
ืม
ก็สักประมาณแก้วขนาดนี้ได้ไหม
เออคือแก้วเนี่ยนะเราต้องไม่ไม่ไม่เข้าข้างตัวเองอ่ะคิดดูว่าเวลาเราไปกินตามร้านเนี่ย นะไวน์ไวน์แก้วหนึ่งเนี่ยโอ้โห
ใช่
แก้วเบนเริ่มเทิม
โคลินเนี่ยนะโหแทบจะ กี่หยดกี่ซีซีกี่ศูนย์จุดห้าซีต้องถือแก้วมาตรฐาน
อ่าใช่ใช่
เพราะฉะนั้นสองแก้ว นะ
ใช่สองแก้วเลยเหรอคะ
แต่เขาเขาก็จะ
สองสองแก้วไวน์
เขาจะนิดเดียว
สองแก้วเบียร์ นะฮะเออสอง
แต่สองแก้วเดียวเยอะนะคุณหมออ๋อเพราะว่าปริมาณแอลกอฮอล์มันน้อย
เพราะว่าปริมาณมันน้อยถูกไหมปริมาณมันน้อยงั้นในกรณีอย่างนี้เนี่ยถ้าหากว่าแต่ว่าไม่ใช่แบบสองแก้วของทุกอย่างนะ
อืม
สองแก้วถูกอ๋อวันนี้ก็ขอก็เบียร์สักสองแก้วแล้วต่อด้วยไวน์สองแก้วแล้วก็ตะกี้ไลสองเป๊กแล้วก็บรันดีสอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่วิธี ไม่ได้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 
กลับบ้านไม่เหลือ
วิธีวิธีกินแอลกอฮอล์ที่ดีเนี่ยนะก็คือต้องกินสม่ำเสมอ
อ่า
กินอย่างไม่น่าบางบ้านเนี่ยเขาจะกรึบทุกวันวันละหน่อย
ไม่ใช่ เออหน่อยก็ไม่ได้ไม่ได้ผลเหล้าเนี่ยด้วยปริมาณพอเหมาะเนี่ยช่วยเส้นเลือด ช่วยหัวใจ
ช่วยเส้นเลือดช่วยหัวใจ
สูบฉีด
ทีนี้ ถ้าบอกช่วยอัลไซเมอร์ไม่ช่วยเพราะว่าสารพิษในสมองเนี่ยเวลามันเลาะมาจากหัวเนี่ย
ฮะ
มันลง น้ำไขสันหลังแล้วมันลงเส้นเลือด
อืม
ถ้าเส้นเลือดเราแข็งเนี่ยมันทิ้งขยะไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราช่วยเส้นเลือดได้มันก็ช่วยทางอ้อมสำหรับกำจัดพิษ
อืม
แต่ทีนี้ถ้าเรากินแอลกอฮอล์มากเกินไปเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่เราเรียกว่าเป็นรูปยู คือถ้าไม่กินเลยนะตายเยอะ
อืม
นะฟังไว้นะไม่กินเลยตายเยอะนะ
อ่า
อืมอืม
พอเริ่มกินหน่อยๆนะตายน้อยลงด้วยโรคหัวใจน้อยลงนะ
อืมอืม
พอกินพอกินแบบสองโกใช่ไหมอย่างที่เราว่าเนี่ยโอ้
อ๋อ
ค่ะ
โหแบบแบบอยู่คงกระพันหน้าเหี่ยวไป นะ
โอ้
พอกินมากกว่านั้นหน่อยนะมันค่อยๆเริ่มตายเยอะอีก
คือกลับมาตายเยอะมาก
มันก็ตายเยอะอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือความรับผิดชอบของตัวเองไม่เป็นภาระผู้อื่น
โอ้ แล้วคนท้องดื่มแอลกอฮอล์ได้ไหมคะ
ไม่ได้ย้อนกลับมาว่าทำอะไรต้องมีความสุข
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกไอ้นี่ก็ไม่กินไอ้นี่ก็ต้องออกกำลังไอ้นี่มันไม่มีความสุขตลอดทุกทุกวันเนี่ยมีความเครียดว่าต้องกินผักเท่านั้นกี่จานต้องต้อง
ทำไมมีความสุข
อืม
เดินสายพานท่าน
มันเศร้า
นี่นี่นี่คือไม่มีความสุขแล้วอยู่ไปทำไมอ่ะ
อ่ะ อ๋อ
แล้วแล้วเมื่อกี้พูดพูดเรื่องความดันมาแอลกอฮอล์ช่วยความดัน ไหม
ไม่ช่วย
ไม่ช่วย
เอ่อ
แต่ช่วยคนความดันต่ำป่ะคะ ให้สูบฉีด
เอ่อ อันนี้หาเรื่อง
อ้าวเหรอคะ
อืม
หาเรื่อง
เอาละ เพราะว่าเป็นคนความดันต่ำแล้วถ้าเกิดว่าดื่มเบียร์สักนิดนึงจะช่วยให้แบบมันจะไม่มึนไม่วิงเวียนไม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม เอ หลักฐานยังไม่ค่อยพอผมไม่กล้าพูดตรงนี้
อืมยังไม่ชัดเจน อ่ะแม้เราได้เรื่องอาหารมันหลายอย่างนี่ฟังแล้วแบบตั้งใจฟังมากฟังแล้วเออได้รู้อะไรตั้งเยอะตั้งแยะนะนานๆคุยกับคุณหมอที่มีประโยชน์เหมือนกันช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกับศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุฑากันต่อสักครู่ค่ะ
เราก็พบว่าจริงๆแล้วโรคจากสัตว์เนี่ยรุกล้ำเข้ามาในคน ทีนี้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่รุกล้ำเข้ามาในคนเนี่ยมันจะเกิดโรคระบาดอย่างใหญ่หลวง เพราะว่าคนเนี่ยไม่เคยเจอเชื้อโรคนี้มาก่อนถ้าเรามีความสุขตรงนี้เนี่ยนะถึงเราจะเกิดมาดวงจูเพราะมีพันธุกรรมไม่ดีเนี่ยชีวิตเราก็อาจจะชะลอความเป็นโรคได้นี่คือ